เฮ้ยเดี๋ยวนะ เกมเก่ายุค 90 นะครับ เครื่องเป็นเครื่องเล่นเทปอ่ะ ดิจิไว้ โอ้โหดิจิไว้นะ นี่นะโทรศัพท์นะครับ ร้านขายพวกหนังสือนะครับ หนังสือ วิ ดู magazine โอ้โห มีโปสเตอร์หนังด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับคนครับสู่ช่อง Bank สาย Chill อีกครั้งด้วยเองนะครับโดยตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กัน ตรงคลองถมนะครับในวันเสาร์นะถามว่าวันนี้ผมมาทำอะไรใช่ไหมแน่นอนครับกับพาเพื่อนทุกคน นะครับ ไปเดินชมของเก่าของมือสองที่ขายริมถนนกันนะในวันเสาร์นะครับ พอดีว่าเห็นมี เพื่อนๆ request มานะครับว่าให้ช่วยพาเดิน ของมือสองกันหน่อยนะครับ ก็จัดกันไปนะฮะ พอดีว่าวันนี้มีโอกาสครับก็เลยพาเพื่อนทุกคนมาได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้ เราจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับไปกันนะ ตอนที่ผมมานี่ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับ2 ทุ่มแล้วนะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่จะมานะผมแนะนำให้มาตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับเพราะว่า ร้านค้าเนี่ยเริ่มวางขายตั้งแต่5 โมงแล้วนะครับสำหรับของมือสองนะค่อยๆทยอยลงนะครับ โอเคไป เราไปชมกันนะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมโดยในคลิปนี้ก็จะเน้นของมือสองเป็นหลักนะครับ บรรยากาศตอนนี้คนก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ นี่นะดูสักหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้กันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวว่าจะมีของอะไรที่น่าสนใจนะครับ ในซอยนี้นะครับ จะเป็นซอยที่ถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์ช่วงกลางคืนนี่นะ จะมีของที่ว่าเป็นของสะสมจากการ์ตูนอนิเมะมารวมกันค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่เราจะไม่นั่นนะเราจะเน้นพวกนี้จะมากกว่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันเครื่องนี่ เครื่องตลับนี่ โอ้ นี่นะครับ โอ้ยเก่าเก่าผมรู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะแต่เป็นที่นินเทนโด โอ้ยยังเก่า นะฮะ ไม่รู้ใช้ได้ป่ะนะแต่เป็นเครื่องยุคแรกๆมั้งเป็นของน่าเป็นของอังกฤษมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นี่นะฮะขอแวะเข้ามาสักหน่อยนะครับมาดูร้านขาประจำกันนะซึ่งร้านนี้นะครับมีขายพวก เกมนะ เกมเก่ายุค 90 นะครับ ตอนนี้ก็มีขายอยู่นะครับแต่ว่ารอบนี้นี่ก็เหมือนจะน้อยลงไปด้วยนะ น้อยลงไปนะตอนนี้ก็เห็นว่ามี PS1 นะแล้วก็เป็น PS3 นะครับ มีจอยมาด้วย มีตลับนะตรงนี้โอ้โหมีซุปเปอร์ด้วยนะซุปเปอร์ก็มีนะครับ Mortal Kombat ก็มีนะ นะครับ ดูกันได้นะตรงนี้มีอะไรบ้างเฮ้ย นี่เครื่องเป็นเครื่องเล่นเทปอ่ะนะ เครื่องเทปนะครับ ไอ้นี่เหมือน FM เลย เนี่ย LED นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นวิทยุหรือว่าอะไรนะนี่นะครับ เดี๋ยวดูสักหน่อยดีกว่า มีอะไรบ้างน่าสน โอ้โห ไอ้นี่อ๋อนี่เป็น power bank power bank นะฮะ อันนี้เป็น VCD คาราโอเกะเหรอโหเป็นเครื่องเล่น MP3 พกพานะ นะครับ ตอนแรกก็เป็นเครื่องเล่นเฉยๆอ๋อมันเป็น VCD ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ย ดิจิไว้ โหดิจิไว้ ผมเคยมีตัวนี้นะแต่ไม่ใช่สิ่งนี้นะเป็นตัวของพระเอกนะ โหอยู่90เพื่อนดู นี่โอ้โห ดิจิไว้น่าสนน่าสน เออว่ะ นะฮะ โหมีรถบังคับด้วย ตรงนั้น นะครับร้านนั้น ร้านนี้ยังอยู่นะครับผมมารอบก่อนนะ อันนี้จะขายพวกแผ่นเกมพวกอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่มีเครื่องน่าสนแต่อย่างนะเช่น PSP นะครับ PSP ก็มีตลับก็มี นะครับ ไปต่อดีกว่านะนี่นะฮะ ผมเห็น ไอ้ นิตยสารเมกา นิตยสารเมกาที่ผมเห็นนะตอนนี้นะ เป็นของเก่านะครับของเก่านะ อ่ะเรามาต่อกันข้างนอกกันต่อนะครับ จะเป็น โซนหลักที่จะมีขายพวกของมือสองของเก่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ ร้านนี้ขายเป็นหูฟังนะ ฟังมือสองมีให้ทดลองด้วยนะครับหรือเป็น MP3 ไม่แน่ใจนะ โอ้โหฟัง MP3 มี MP3 ด้วย ถ้ามี MP3 ตัวนี้น่าจะดีเลยนะ ข้างนอกนี้นะครับก็จะมีขายพวกของสะสมการ์ตูนอนิเมะจะมีออกมายันข้างนอกเลยนะ แต่ข้างในจะเยอะนะครับมีตุ๊กตาด้วยนะ ตรงนี้ มีเป็น
ตอนนี้ของเยอะมาก
ม้วน VCD นะครับ
อันนี้ขายไงอะคะ
เนี่ย
อันนี้180ครับ
เอาไปเป็น ลดได้เท่าไหร่อะ
นี่เป็นม้วนหนังนะครับ
180เราได้เท่าไหร่
ม้วนหนังไทย VCD นะ
160ครับ105ได้ป่ะ แต่ ได้นะครับ
มีหลายแบบเลยนะแผ่น Blu-ray disc ก็มีนะโห box set จังมีอ่ะคิดเอาแล้วกัน box set จังมีนะ นี่นะครับ ก็มีเป็นโปสเตอร์ใบใหญ่อันนี้อะไรวะโปสเตอร์โหใบใหญ่สวยอยู่นะ สวยสวยดูดิ โอ้ย เยอะเยอะนะครับ เอตันจอน แผ่นเพลงเก่า The Beatles นี่นะโหดู นี่นะฮะ นี่ก็จะขายเป็นพวก ของมือสองทั่วไปนะเช่นเสื้อนะครับกระเป๋าเป็นต้นนะ นี่นะครับ เสื้อผ้ามือสองนะ โหนี่เขาลงมาตุ้มกันเลย วันนี้ขายเป็นนาฬิกา นะขายเป็นนาฬิกานะครับ เป็นนาฬิกาข้อมือดิจิตอลอนาล็อกเข็มอยู่หมดเลย แล้วตรงนี้อันนี้ขายเป็นแผ่นหนังนะครับหนัง DVD นะครับอยู่ที่15 บาทมีหลายเรื่องเลยนะ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็ขายเป็นแผ่นหนังเหมือนกันนะ แผ่นหนังเป็นแบบเป็นกล่องนะครับ มีหลายเรื่องอยู่นะ ราคาสมัยนี้คือถูกมากนะครับมี Blu-ray disc ด้วยเห็นไหม Blu-ray disc ก็มีนะครับ นี่เห็นไหม โรลันโจน ม้วนเทปนะม้วนเทปนะครับสายชอบ ม้วนเทปมาดูตัวนี้กันได้นะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะ เอางี้มีสองฝั่งเลยดีกว่า กี่ละแล้วนะ นี่นะครับนี่ก็ใช่นะ อีกฝั่งหนึ่งมีทั้งเทปนะครับแล้วก็ มีทั้งเป็นพวกหนัง Blu-ray DVD มีครบเลยนะ โหตรงนี้มีเป็นอุลตร้าแมนโมเดลรถด้วยนะครับ นะ นี่รองเท้ามือสองนะ โหดู เสื้อผ้านะครับ นะ แผ่นหนังนะครับ ผมมีกล่องเซฟซิล กล่องติดซิลนะครับ มีนะ ของมือสอง ดูข้างไหนมีอะไรน่าสนใจบ้าง มันต้องมีบ้างแหละต้องมีโดนบ้างเลยนะโอ้โหแพ็คลิงก์ แพ็คลิงก์นะครับแพ็คลิงก์ แพ็คลิงก์ก็มีพี่ดาวแล้วกัน ใครที่อยากหาของสะสมนะครับไปเก็บนะเช่นแพ็คลิงก์แบบเมื่อกี้เนี่ยมาที่ได้นะ แพ็คลิงก์เนี่ยสมัยก่อนใครก็น่าจะรู้กันแหละ เวลาว่าเสร็จปั๊บใครส่งข้อความมาอะไรเงี้ยเราต้องโทรไปบอกโอเปอเรเตอร์นะบอกว่าช่วยส่งข้อความเข้าเบอร์นี้หน่อยข้อความอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นตลาดคลองถมโซนเขาเปิดใหม่นะครับ อันนี้จะมีเปิดขายทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ ตอนแรกก็เปิดแค่วันเสาร์นะ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับมีการขยายวันขึ้นใหม่อีกหนึ่งวันนั่นคือวันศุกร์นะครับ ใครว่างๆมาสามารถมาได้ตั้งแต่วันศุกร์เลยนะครับ เรามาต่อกันรอดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นพวก กระเป๋ากระบอกน้ำนะกระบอกน้ำนะครับ ขายเป็นเครื่องสำอาง พวกเครื่องสำอางคุณก็มีนะ มีไฟให้ด้วยนะครับ นี่นะ บอล นี่นะครับ มีขายทุกอย่างจริงๆนะมียันพระนะครับมีเช่าพระก็มีนะ อันนี้ก็จะเป็นแนวขายทั่วไปนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในวันเสาร์ช่วงกลางคืนนะครับจะมีทุกเสาร์เลยนะ ถ้าฝนไม่ตกอ่ะที่นี่คือเป็นแหล่งรวม คนที่ ตามล่าหาของมือสองนะนี่เป็นโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์มีตั๋วหนังด้วยนะ โอ้โห กล่อง โอ้ กล่อง มีกล่องการ์ดจูกิด้วย การ์ดจูกิโปเกมอนโปเกมอนนี่คืออะไร คืออะไร อ๋อนี่เป็นการ์ด เขตการ์ดโปเกมอน อันนี้เป็นนิยาย เป็นพวกมังงะต่างๆมี box set ด้วย นะ โอ้โห ดิฉันนะดิฉันคุณหญิงนะครับคุณหญิง นี่นะ โอ้โห เอา
แต่ว่าฉันไปเล่นกับไอ้มอส
อันนี้คือจะเป็นจุดรวมพวกหนังสือนะครับหนังสือนะมีโหพี่เป่าบุญจินด้วย เป่าบุญจิน เป่าบุญจิน เคยดูกันไหมเคยดูกันไหมเพื่อนๆเป่าบุญจินนี่นะเป่าบุญจินนะครับ โอ้โห มียันสุริโยไทยอ่ะ สุริโยไทยนี่คือเป็นหนังเก่านะที่ว่าแบบ นิยมสมัยก่อนนะอันนี้นเรศวรนะครับ นี่นะนเรศวรมีนะครับ โอ้โห นี่ฮะ มาต่อกันนะครับมาต่อกันนะนี่ก็เป็น ของมือสองนะครับ กระเป๋า ไม่เล็ก ใส่ของเล็กๆน้อยๆเหมาะ อันนี้เหมาะ นะ แผ่น พวกแผ่นนะ มาเรามาเข้าซอย ถนนมหาจักรกันนะครับ ซอยนี้นี่ก็จะมีเป็น เรียกไงเป็นแบบเป็นทั่วไปนะ ผมจะบอกเลยนะครับว่าที่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะซอยเนี่ย ของมือสองเยอะนะครับ เป็นซอยที่ เขาเรียกไงเวลาตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งดึกของเก่ายิ่งเยอะนะครับยิ่งเยอะนะ เดี๋ยวดูนี่หน่อยดีกว่า
ชิป
ครับ หูฟัง บลูทูธ ก็พาชมบรรยากาศยามเย็นกันนะครับที่คลองถมนะในเวลา 20:40 น.นะครับหรือว่า สองทุ่มสี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็คนเริ่มเยอะขึ้นนะ คนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ เพื่อคนไหนที่สนใจอยากจะมาเดินมาได้นะ ฝนไม่ตกนี่คือโอเคเลยแล้วอากาศไม่ร้อนมากด้วยนะครับ ส่วนจะเจอของอะไรไงบ้าง ก็ต้องลุ้นเอานะ ลุ้นเอานะ โอ้
ไปซื้อซีคนโยกขายใน Shopee แล้วพวกนี้มันใส่ไม่ได้
เจอเครื่องเล่นลองดูข้างหน่อยว่าจะเจอเราตามหาไหม
ก็เราก็ใช้
ร้านที่ขายหูฟังเยอะ
พวกเอกสาร
หูฟังมือสอง มีพวกมาเชลนะมาเชลก็มีนะครับ มีนาฬิกาด้วย เป็นนาฬิกา smart watch นี่นะฮะ smart watch นะครับ มีสองแบบ มีโทรศัพท์ด้วย นี่นะโทรศัพท์นะ นี่นะ อันนี้หูฟัง นะฮะ ฟังก็มีนะ นี่นะครับ โอ้โหอันนั้น มีจอด้วยเหรอผมไม่ใช่จอนะคล้ายๆเครื่อง ปิกอัพนะฮะ เครื่องปิกอัพนะครับเล่นแผ่น ขนาดเล็กนะแผ่นรองเพลงแผ่นใหญ่ไม่น่าได้นะครับไม่น่าได้นะ อ่ะมาต่อกันนะหลังจากที่เราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะขายเป็นเสื้อนะเสื้อมือสองนะ นี่นะ อ่ะมาต่อกันนะครับตอนนี้เราก็ได้กลับมาอยู่ตรงริมถนนเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ขายเป็น มี เทปเพลงนะเทปเพลงก็มีเป็นม้วนเทปนะครับม้วนเทปมีอยู่ เป็นสาวเบาอ่ะมี3เครื่องนะครับตรงนั้นนะครับมีโซนี่ เนี่ยโซนี่นะครับ มาต่อกันฝั่งนะ นี่ครับ โอ้โห เครื่องเล่นเทป รุ่นเก่าเหมือนจะมีตัวปรับเขาเรียกไงเหมือนเป็นตัวปรับความเร็วด้วยนะ มีด้วยนะฮะ นี่นะฮะ เมื่อกี้เห็นเป็น Nokia Express Music ด้วยโหเป็นตัวเก่า มี2สีนะ นี่นะฮะ เมื่อวานนี้เหมือนกำลังเล่นอยู่ในตัวโซนี่ กำลังทำงานอยู่นะกำลังเล่นเพลงอยู่เลยนะครับ
มันเป็นของอุลตร้าแมนหรือเปล่า
FINC
งานเก่า
เพลงครับ ครับ
อ๋อผมขายผมว่านะ
นี่นะฮะจะเป็นบรรยากาศนะครับ
ไม่ทันพี่
มีพวกเทปเพลงเทปเพลง
200
ด้วยนะ
ไปวัดดวงกันเองเขาบอกสภาพดี
หนัง
แต่เป็นกล้องโซนี่อะไรก็ไม่รู้ก็200
มีหนังอินเดียด้วย หนังอินเดียก็มีนะ นี่ครับ โอ้โห กล่องหนังนะ นี่ครับ บรรยากาศนะนี่คือบรรยากาศนะครับ สมัยก่อนนะผมชอบอยู่อย่างนึงนะก่อนที่จะมีการจัดระเบียบใหม่ก็คือที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบ พอเริ่มดึกอะของยิ่งเยอะนะ นี่นะ ตรงนี้คือเป็นจุดที่ คน มีคนเดินอยู่หลายจุดนะ นี่นะโทรศัพท์นะครับ รูปเป็นสมัยก่อนเลย โหซัมซุงฮีโร่จังดีอ่ะ ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงซอยถนนศรีธรรมาธิราชแล้วนะครับ นี่นะ ก็ใกล้จะถึงตรงจุดป้ายรถเมล์แล้วนะครับจุดขึ้นรถเมล์นะ ดูกันนะ จะได้อะไรกลับไหมเนาะ ที่ผมเล็งไว้ก็คือเครื่องเล่น MP3 นะครับที่เป็นแบบใส่ถ่าน 3A 1ก้อนนะผมอยากได้ตัวนั้น เอาไว้ใช้แทนแบบเวลาแบบไปที่อื่นอะไรเงี้ย นะ ผมทำหากันอยู่จริงๆอ่ะผมมีแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นอ่ะ มันกดเปิดเครื่องไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะต้องใช้วิธีการกระตุ้นด้วยกันเสียบกับ power bank เพื่อให้มันติดนะมันถึงจะทำงานได้นะครับ แต่ผมตลกมากตรงที่ว่า มันเปิดติด ก็หยุดได้แต่กดเปิดเครื่องไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่นะ ตอนจุดนี้จะค่อนข้างมืดหน่อยนะครับเพราะว่าไฟส่องมา น้อยนะเพราะฉะนั้น ถ้าใครมาแถวนี้ต้องมีไฟฉายหน่อยนึงนะครับ โอเคนะ บางจุดก็ดีหน่อยนะครับที่เขามีไฟส่องให้เราด้วยนะ ถือว่าดีนะครับ นี่นะ มืดหน่อยนะครับ ท่านี้นะครับก็เป็นเสือป่านะครับแหล่งรวม ของขายจำพวกเคสโทรศัพท์อุปกรณ์ตกแต่งมือถือจะอยู่จุดนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา จะ3 ทุ่มแล้วนะครับก็ มีการปิดไฟหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะนี่เป็นร้านขายพวกหนังสือนะครับ หนังสือ นี่นะฮะ แม่ น่าสนนะ หนังสือ ครับ แม่ลายเส้นสวยแฮะ ลายเส้นสวย
82 เล่ม 100เฮีย สองเล่ม 100ค่ะสองเล่ม 100เล่มเดียว80
น่าสนน่าสนเฮ้ย ใครมา เฮ้ยเมื่อกี้
เนี่ยเขาเก็บอาการตลอดเวลา
เฮียอันนี้น่าสนใจเฮีย เลือกให้อันนี้
เฮ้ย คือแมกกาซีน อุ้ยแต่สมัยก่อน ตั้งแต่ปีไหนวะเนี่ย ปี2002โคตรเก่า ยางเก่าวะ
เล่มละ80สองเล่ม 100 ค่ะ
โอ้โหดูดิ
มาดูทางนี้เฮียนะเขาเลือกไว้แล้ว
ปีแมกกาซีนน่ะ
เฮียนะเขาเลือกไว้แล้วเอาดูเล่มนี้เอา
โอ้โห
เล่มละ80สองเล่ม 100
เก่าอะยางเก่าอะครับเฮ้ยโกแม็กอะ เก่ามากนะ ปี22ก็อยู่ที่22 ปีที่แล้ว ดูโอ้โห มีโปสเตอร์หนังด้วยนะ เนี่ยให้รู้สึกว่า ผมมารอบนี้นี่ ของขยายมาขายไกลขึ้นนะ เพราะว่ารอบก่อนที่ผมเคยมารอบนู้นนานแล้วนะคือของขายจุดหยุดอยู่ตรงแค่ป้ายรถเมล์นะครับตรงแค่ป้ายรถเมล์นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมาขายมาถึงตรงเสือป่าเลยนะครับยังไม่จบเลยนะเดี๋ยวพาลุยกันต่อนะฮะ นะ คือตอนนี้เรามาถึงตรงหัวโค้งแล้วนะครับตรงไฟแดงแล้วนะ ไฟแดงอะไรไฟแดงเสือป่านะครับ นะฮะ โอ้มีขายโอ้ยาวเลยอะ ที่ผมเคยมารอบก่อนไม่ถึงขนาดนี้นะโอ้โหทีวีตัวเล็ก ทีวีตัวเล็ก ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวที่ตรงไหนอยู่ด้วย โอ้ยไกลอยู่นะเนี่ย นี่นะฮะ นี่นะ ขาย อ๋อนี่เป็น แผ่นหนังนะครับแผ่นหนังนะ นี่นะ โอเค หมดแล้ว น่าจะสุดแค่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดกันนะว่าเขาเอาของมาขายหรือเปล่านะครับอยู่ข้างในนะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า ตัวนั้นเขาเอามาขายหรือเปล่านะครับไป เราอยู่กันที่คลองถมนะ ข้างหน้านู้นนะครับเป็นคลองถมเซ็นเตอร์ที่ว่าแบบ ศูนย์รวมของนะ ฮะ ผมเห็นเหมือนเขาลงมาตุ้มอะไรกันนิดหน่อยตรงนั้นด้วยดูสักหน่อยดีกว่านะมันคืออะไรนะ เป็น งานลัง เป็นงานลัง
กูก็ไม่ให้ข้าว
นี่เป็นไฟฉายเป็นไฟฉายแล้ว นี่อะไร นี่เป็นปากกาจิ้มโทรศัพท์ ปากกาจิ้มโทรศัพท์ นะฮะ
20 บาท 20 บาท
นี่คืออะไรนะ หนังยาง หนังมัดผมนะ
กล่องสุ่มแหละมั้ง
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็น power bank นะ power bank นะฮะ
งูเหรอเนี่ย งูใช่ไหม
นี่นะนี่จะเป็นอีกโซนนึงครับที่มีขายพวกของเก่าของมือสองนะ ขอดูหน่อยนะว่ามีอะไรบ้าง
รู้ เอามา
มีพวกกล้อง
ไหลจะแตกเดี๋ยวกลัวแตกแน่เลย เดี๋ยวคนเด็กแม่งมาทำแตก
กล้อง อันนี้เป็นอะไร มันสายนี่เลย
นี่อะไร
สายพอร์ตอะไรสักอย่าง
ปืนเนี่ย
พอ Bank กล้อง มีอะไรติดสายบ้างไหมเนาะ
รองเท้าเนี่ยซื้อเนี่ยดีสวย เนี่ยดูเด็รองเท้าเนี่ยรองเท้าก็เด็ก โคตรสวยเลย
กล้อง
ที่ชาร์จตัวรุ่นใหม่ที่ชาร์จตัวแบนรุ่นใหม่ ที่ชาร์จโทรศัพท์ ไอ้พวกตัวแบนรุ่นเก่าอ่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นไอ้ตัวรุ่นเก่ามันจริงเป็นปากแบนใหญ่
อ๋อ ได้นะผมมีอยู่ผมจะเอาไปให้น้องผมใช้
ตัวรุ่นไหน
มีโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ
ทีมลองเลย ไม่มีครับ
ตรงนี้ครับเป็นจุดหนึ่งที่ ขายของมือสอง ดูเลยแล้วกัน
แก้วน้ำบานเบิร์ไม่เห็น มีไซส์นี้ใหญ่สุดแล้วก็แก้วสูบความเย็นไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว
มีขายตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยมีขายด้วยนะ แต่ต้องดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้เหมือนเป็นจุดที่สแกนเนี่ยสแกนบาร์โค้ด สแกนบาร์โค้ดสินค้า ที่
น้ำตา
โอเคสำหรับตรงที่จะประมาณนี้ก็ได้ว่าวันเสาร์กัน คือตรงนี้ เป็นจุดที่มีขายวันอาทิตย์ด้วยนะที่ผมมาทุกครั้ง เขาจะขายวันอาทิตย์ผมเพิ่งรู้ว่าวันเสาร์เขาก็มาขายด้วยนะผมนึกว่าเขาแค่มาวางไว้เฉยๆนะเพราะว่า เคยมีอยู่ครั้งนึงอ่ะ ผมเคยมาสำรวจตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่า ตรงเนี้ยนะครับ เขาปิดนะไม่มีคนอยู่นะ แต่เนี้ยมีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ย้อนกลับดูตรงอีกนิดนึงดีกว่านะไป โอเคครับก็ สำหรับบรรยากาศพาเดินชมหรือพาเที่ยว ของเก่าของมือสองในวันเสาร์ ที่ 2 พฤศจิกายนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะครับแต่สำหรับผมในวันนี้ก็คือ หาไม่เจอนะหาไม่เจอนะครับก็เลย ไม่ได้อะไรกลับไปนะครับแต่เดี๋ยวไม่ได้ผมอาจจะ เดินสำรวจอีกนิดนึงนะเพื่ออาจจะมีอะไรที่แบบเอากลับได้นะครับหรือว่าอะไรที่แบบว่าน่าโดนใจนะฮะ โอเคเดี๋ยวไงคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเจอกันนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะนำมาช่องนี้นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่เราเป็นไงก็มาไปคุยกันนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับไปแล้ว เอาละผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ